สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 2025 ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D ครับผมนะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวนะครับผมนะฮะไวเอ้ยไม่ใช่นะครับผม ขวัญใจชาวนาครับผมนะครับ ก็เพิ่งแปลงมาเป็นFS 25ครับผมนะฮะหรือ Farming 25 นั่นเองครับผมนะ นี่มาโทนแบบว่าสีเขียวขี้ม้าทุกคนนะครับผมนะมาแบบว่าสีเดียวกันกับเทรลเลอร์เลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นเทรลเลอร์ของ ช่างปุ่มเคไลครับผมนะฮะเป็นฮิโน่700ครับผมนะฮะแล้วก็นี่ รถเกี่ยวด้านหลังเป็นขวัญใจชาวนาครับผมนะ ดูรูปทรงก็ เป็นเอกลักษณ์ครับผมท่อด้านข้างแบบเอียงนะครับผมนะฮะ ก็ทีมงานช่างเอี่ยวมาอีกแล้วครับผมนะมาดูรถนะครับช่างเอี่ยว <laughs> มาทุกงานครับผม <laughs> นะฮะก็ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทดสอบเกี่ยวไปพร้อมกันเลยครับผมนะฮะเพิ่งแปลงเสร็จนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวผมจะเอารถลงแล้วก็มาดูรายละเอียดกันครับผมนะฮะ กระโดดขึ้นรถเลยฮึ นี่ฮะ ก็เดินหอบมาแล้วครับผมคันนี้ ใบล้อแท็กนี่เรียงสวยทุกคนครับ ตัวนี้เป็นขนาด รถไซส์กลางครับผมนะฮะไม่ใหญ่มากครับ รูปทรงคล้ายๆ พองกินรีครับผมนะฮะ ซึ่งมีท่อแบบ ด้านข้างแบบเอียงแบบนี้นะฮะ แล้วก็อุ้มแทงด้านหลังเข้าไปครับผมนี่ สีเขียวนี่ก็สวยนะทุกคนนะ ค่อยม้วนค่อยม้วน นี่ครับ นี่ พาดูรอบคันก่อนนะครับผมนะครับ นี่ อุ้ยฝั่งนี้มันมืดนะครับผมมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ผมได้เพิ่มนะผมพวกพุลเล่ครับด้านข้างนี่ครับผมนะฮะ เหมือนอะไรมาไม่ค่อยครบ <laughs> นะฮะทำให้รถดูแน่นขึ้นครับผมนะฮะนี่ ขวัญใจชาวนา99ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำกับ ชุดระบายความร้อนของ ไฮดรอลิกหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่น่าจะใช่นะครับผมว่ารถนี่เป็นระบบไฮดรอลิกซะส่วนใหญ่ครับผมพวกตัวเดินเงี้ย นี่เลยนะ ปากเกี่ยวครับ ปากเกี่ยวเป็นเลสครับรุ่นนี้มาทำเป็นเลสแล้วนะฮะ <laughs> รถเกี่ยวรุ่นใหม่ก็จะเป็นเลสหมดแล้วทุกคนนะส่วนใหญ่ครับผมว่าวางท่อแบบนี้ก็นะมุดต้องมุดไปเวลาขึ้นรถนะ <laughs> ช่วงล่างก็ ตัวเดินน่าจะเป็น22ครับผมนะ ใบแท็ก43ครับอันนี้ข้อมูลคร่าวๆฮะ เครื่องยนต์ JO 8C ฮะ เทอร์โบคู่ครับผม วางท่อแบบหน้าตัดครับผมก็สวยไปอย่างนะหน้าตัดนะฮะ หน้าตัดแบบกลมๆเรียบๆเลยนะครับผม สีเขียวนี่สวยมากครับ เขียวเขียวขี้ม้านะครับผมนะแต่ว่ามันอ่อนๆนะเขียวขี้ม้าน่าจะเข้มเข้มกว่านี้นะฮะ นะฮะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนครับ นี่ ด้านหน้ากากก็จะมีพวก เกจวัดรอบครับผมนะแล้วก็ปุ่มสวิตช์ต่างๆครับผมนะฮะ มุมกล้องมุมคนขับก็ประมาณนี้ครับนี่มองเห็นได้ถนัดเลยนะ กำลังเหมาะกำลังเหมาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเกี่ยวกันเลยครับผมสตาร์ทเครื่องครับกลางอุ้ม นี่ก็เป็นข้าวแบบนาไทยครับผมนะฮะ นี่ความสมจริงของ Farming 25ครับ รอยล้อบนดินครับผมนะอันนี้ทดสอบ การหมุนของล้อแท็กเลยฮะนี่ หมุน180ครับผม <laughs> ตาลายเลยทีเดียวฮะ โอเคเดี๋ยวผมทำการเกี่ยวเลยฮะ ลงแปลงเล็กด้านข้างนี้ก่อนครับ ไปสิโอ้โหมันมาติดอะไรฮะ <laughs> อะไรวะงึกงัก เก็บข้างก่อนครับ เฮ้ยติดอะไรวะ เอ้ยล้อฟรีอ่ะฝั่งนี้ งงเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหโอเคไปได้ฮะนี่ดูฟางครับพุ่งๆเลยฮะ ไปครับผมจัดไป ขวัญใจชาวนา99ครับผม อู่นี้ก็ มีชื่อเสียงระดับหนึ่งครับผมนะฮะ คนก็ใช้ เยอะพอสมควรนะครับ ต้องยอมรับว่าอู่ประเทศไทยนี่ เยอะมากครับผม นี่ผมยังเก็บรายละเอียดไม่หมดเลยครับผมตั้งแต่ทำมาประมาณ เกือบ2 ปีนะครับผม อู่เยอะมาก บางทีน้องขอมาครับผมยังไม่รู้จักครับอู่รุ่นไหนฮะ อู่ใหม่ๆนะเกิดใหม่เยอะ โมเตโมโมเตโม ชิดในหน่อยลูกพี่โอ้โห นี่ท่านั่งวางขาแบบสบายครับเหยียบหน้ากาก เดี๋ยวเบาะเขาเป็นเบาะ รถแต่งครับผมนะฮะเบาะอลูมิเนียม <laughs> ก็ไม่เหมาะกับ การนั่งเกี่ยวข้าวนานๆนะฮะ มีปวดตูดแน่นอนครับ เก็บขอบก็เดินช้าๆไปก่อนครับ นี่ มองคนขับ ว่ากล้องมัน ชิดไปทุกคนครับ มองด้านหน้าไม่ค่อยเห็นเลย เก็บขอบนี่ช้าหน่อยฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามช่องน้าป๊อปนะครับผมนะฝากกดติดตามด้วยครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ส่วนใครที่สนใจหมดก็ติดต่อเพจใต้ล่างคลิปได้เลย มีหลายรุ่นครับผมนะฮะ แล้วก็หลายเวอร์ชันหลายภาคครับผม ไม่ว่าจะเป็น19 20 23 22 25ครับผม ตรงมุมนี้เก็บยากหน่อย ว่าตัวรถมันหนักหน่วงๆนะ ติดอะไรอะ <laughs> ติดคันนาครับ ต้อง ขยับมาหน่อยครับถึงจะเกี่ยวได้ ไปครับ ขวัญใจชาวนาครับปูนปูนครับผม ตัวนี้ก็อัปเกรดท่อเป็นระบบอิสระนะครับผมหมุน180นะครับผม ก็มีอรรถรสในการเล่นครับรู้สึกว่าฟางมันต่ำลงวะเนี่ย ป่องฟางออกต่ำๆนิดนึงครับไม่ได้เช็คครับ <laughs> เอกลักษณ์ก็สวยอีกแบบครับคนนะ ขวัญใจชาวนา รถเกี่ยวขนาดกลางครับผม เดี๋ยวมาดูว่าถ้าผมเกี่ยวขอบเสร็จมันจะเร็วกว่านี้หรือเปล่า ภาพสวยจริงครับ 2025 ดูมุมเงามุมแสงครับดูแบบว่า นี่ครับเหมือน บรรยากาศใกล้เคียงครับผมนะจริงๆเลยครับผม ด้านข้างเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ก็มีคน แฟนคลับขอมาครับให้เกี่ยวข้าวโพดให้ดูหน่อยตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำตัวหัวเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะ พอดีแมปนี้ มันปรับ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเราใส่ เขาเรียกว่าเสกเลยแล้วกันนะฮะเสกพวกข้าวพวกข้าวโพดแล้วก็พร้อมเกี่ยวยังไม่ได้ยังไม่มีหมอดสำรองอะ ยังไม่มีหมอดรองรับนะผมนะฮะ ก็ การที่จะหาแบบ คอนเทนต์หรือว่า จะทำอะไรที่มัน ที่เราอยากได้แบบอัตโนมัตินะครับหรือว่ารวดเร็วครับมันทำไม่ได้ครับต้องปลูกต้องหา ข้าวโพดนะผมนะฮะ <laughs> ต้องหาแปลงที่พร้อมเกี่ยวนะฮะ ประมาณนี้นะ น่าจะเข้าใจครับน่าจะงงไหมผมก็งงครับพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็คือเวอร์ชันเก่าๆนี่จะ ถ้าผมอยากจะเกี่ยวข้าวโพดผมสามารถไปสร้าง ที่ของเขาเรียกอะไรนะแปลงข้าวโพดแล้วก็พร้อมเกี่ยวได้เลยครับผม ภายในไม่เกิน1 นาทีฮะ แต่ว่าตัวเกมนี้ต้องปลูกครับผมนะฮะ <laughs> ต้องไถต้องปลูกครับแล้วรอจนโตฮะ ก็จะใช้เวลารวมๆก็หลายชั่วโมงอยู่ฮะ มันเกี่ยวในช้าจังวะ มันหนักหรือเปล่า เหมือนรถมันอืดๆนะ <laughs> แรงม้าไม่พอหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งครับผมว่ามันจะเร็วไหมฮะ เดี๋ยวเราตัดข้ามไปก่อนแล้วกันเนี่ยผม โอเคครับผมลองให้ AI ขับนะผมนะฮะนี่ แปลกที่ AI ขับนี่รถวิ่งเร็วขึ้นครับ 11-12 กิโลเมตรเลยนะฮะดู ว่าขับเองนี่ไม่ไปเลยครับ นี่ถอยถอยถอย เราจะเกี่ยวได้ดีแล้วฮะนี่ มีการถอยแล้วก็ กินขอบไปก่อนครับ โอเค กินขอบด้านในต่อ <laughs> ต้องลงไปดูครับ ผมจะเกี่ยวอีกสักหนึ่งรอบครับแล้วก็จะทดสอบ ท่อส่งข้าวครับผมว่า จะ work หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะขยับรถ ช่างเอี่ยวลงมาก่อนครับ ไป จอดรอตรงนี้เลยฮะ ตามไปตามไปไปแล้ว <laughs> โอ้ยกระโดดขึ้น เกี่ยวเองครับรอบนี้ นี่ครับพอหลุดรอบแรกแล้วก็จะเร็วเลยฮะ นี่ ก็ยังชั่วเลยครับผม เหมือนรอบแรกเขาจะระวังก่อนนะครับ เดินรอบต่ำครับ ชิดคันนาครับ อีกสักรอบนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบการเทข้าวเลยครับผม คลิปผมก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับประมาณไม่เกิน20นาทีเนาะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมีฉลอง 15,000 ครับ ไม่ใช่สิ สัก 20,000 แล้วกันนะผมจะทำรถแจกนะฮะก็ใครที่อยากได้ครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยฮะ ใครที่เป็น FC ครับผมนะฮะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รถไปเล่นฟรีๆครับผมนะ เดี๋ยวจะมีการ เขาเรียกอะไรนะแจกแบบว่าเฉพาะสมาชิกเท่านั้นครับผมนะฮะ เดี๋ยวรอดูรอติดตามกัน ทางเพจได้เลยครับผมนะฮะติดตามข่าวสารด้านทางเพจได้เลยเนาะนะฮะ ฝากด้วยรายการเป็นเพจใหม่ครับผมนัมเบอร์3ครับ เพจเก่านี่ยัง กู้ไม่ได้ครับผมนะ ฝากไปเป็นกำลังใจด้วยครับผมนะ ก็เดี๋ยวถ้ายอดติดตามเยอะๆครับผมจะทำแจกเรื่อยๆฮะ รถรุ่นใหม่ๆครับผมนะใครอยากได้อยากเล่นก็ เข้าไปติดตามไว้เลยฮะเดี๋ยวผมจะทำอัปเกรด ไว้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง ทอข้าวใหม่ด้วยฮะ180 องศาครับผม ใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อย เดี๋ยวมีปัญหาเทไม่ได้ ยกขึ้น นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอ้า เป็นยังไงเป็นยังไง เลย อ๋อผมน่าจะลืมลบโค้ดนี่ออก ใช้ได้ครับผม นี่ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เฮ้ยค่ามันออกแบบเส้นน้อยจังวะ นี่ครับมุมนี้สวยงามครับ แต่ส่งข้าวได้ไวมากครับผมนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เต็มอุ้มนะเมื่อสักครู่ฮะ เกี่ยวแค่รอบเดียวเท่านั้นเอง <laughs> ติดโค้ดนี้ด้วยครับผมนะฮะก็คือกดออโต้ได้แล้วก็ กดอิสระได้ครับ ผมต้องไปลบออกนะครับผมลืมลบโค้ดของ ออโต้ครับผมนะฮะนี่ โอเคเรียบร้อยครับผมนะฮะ ทดสอบ1รอบเท่านั้นวันนี้ครับผมนะเดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยกันนะใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผมนะสำหรับวันนี้ น้าป๊อป 3D ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย